อ้อมนะคะ เปิดช่วงใหม่นะ ช่วงที่ เนื่องจากว่าหลังบ้านนะคะ มีนักเรียนสอบถามมาเยอะมากๆเลยหลังบ้านก็คือใน inbox ต่างๆนะ หรือในโพสต์ต่างๆที่สอนนะคะ มีนักเรียนถามเข้ามาเยอะ แล้วทีนี้นะคะ บางคำตอบอ้อมต้องทำเป็นวิดีโอในการตอบให้นักเรียนนะคะ สังเกตว่านักเรียนช่วงหลังๆเนี่ยคำถามที่ถามมาเนี่ยอ้อมต้องทำในรูปแบบของวิดีโอเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นอ้อมก็เลยทำเป็นช่วงนักเรียนถามครูอ้อมตอบขึ้นมานะคะ อี พี นี้เป็น อี พี แรกเลยนะคะ อี พี ที่หนึ่งนักเรียนถามมาถึงแอปทำ Subtitle นะคะ ถามมาหลังบ้านเนาะ แล้วทีเนี้ยในกรณีที่เราจะทำ Subtitle นะ มันก็จะต้องมีเขาเรียกนะคะ วิธีการกระบวนการไม่สามารถพิมพ์บอกและให้นักเรียนทำตามได้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เรามาทำวิดีโอใส่ Subtitle ที่เป็นภาษาไทยกันนะคะ โดยใช้โปรแกรมตัว Canva นั่นเองนะก่อนอื่นเลยเรามาดูกันว่าเวลาเราใส่ตัวของ Subtitle นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษจริงๆได้เกือบทุกภาษาทั่วโลกนะ ในตัวของ Canva นะ ปกติอ้อมอาจจะเอาไปใส่ใน CapCut เพราะว่า Canva เนี่ยเวลาใส่ตัวของ Subtitle เนี่ยมันยาก เพราะฉะนั้นมาดูกันนะคะว่าถ้าเราจะใส่ Subtitle จากตัวแอปพลิเคชันที่มันอยู่ใน Canva แอปที่มันเป็น plug-in ใน Canva เลย สามารถทำได้ไหมอ่ะมาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อมมาอัปเดตโปรแกรม Canva มีฟังก์ชันอัปเดตโปรแกรมทำเสียงที่เหมือนสำเนียงภาษาไทยที่สุดแล้ว นั่นคือ Botnoi Voice อ้อมจะมาสอนการทำเสียงใน Botnoi และนำเสียงมาใส่ในรูปของเราให้เอง
เป็นตัวอย่างที่อ้อมทำผ่านตัว Canva ในตัวของครั้งที่ผ่านมาหลายๆคนคงได้ได้เรียนรู้ในเรื่องของการใส่เสียงในบอทน้อย Voice กันแล้วนะคะ อันนี้นะคะพอทำเสียงออกมาเรียบร้อย นักเรียนอยากได้ตัว Subtitle ด้วย ตัว Subtitle เนี้ยนะคะ นอกจากใส่ในตัวของฟังก์ชันที่เป็นวิดีโอแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราทำโพสต์ต่างๆ และโพสต์ของเรามีวิดีโออยู่ในนั้น เราอยากใส่ Subtitle ให้กับกับวิดีโอในโพสต์ของเรา ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในการใส่ Subtitle นะ แอปที่มันอยู่ในตัว Canva ชื่อนี้เลย ชื่อคำว่า Subtitle เลย ตามนี้เลยนี่ ตัวนี้เลยนะคะ เนี่ย ซี ซี ตัวนี้นะคะอ่ะไปดูวิธีการทำกันค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ นี่หน้าสไลด์เปล่าขึ้นมานะคะ และเราไปเอาตัววิดีโอมาใส่ในตัวของหน้าที่เราต้องการนำเสนอนั่นเองนะ อ้อมทำวิดีโอของบอทน้อยไว้นะคะ ตอนที่สอนครั้งที่ผ่านมาเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอ้อมเอาวิดีโอที่เป็นของบอทน้อยมาใช้เลยนะคะ จิ้มไปที่วิดีโอที่เราต้องการนะคะหนึ่งทีให้มันวางอยู่ที่หน้า อ่า นี่ ชึบ จะใส่เป็น background ด้านหลังก็ได้นะคะ send to background ก็ได้ หรือจะวางเนี่ยแบบอ้อมเนี่ยวางประกอบร่างได้เลยนะคะ เราจะวางในรูปแบบไหนได้หมดนะอ่ะคราวนี้พอวางวิดีโอได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มทำใส่ตัว subtitle กันนะ อันนี้คำพูดเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้น subtitle ของอ้อมก็จะเป็นภาษาไทยเช่นเดียวกัน วิธีการนะคะไปที่เมนูทางด้านซ้ายมือเนาะแนวตั้งคำว่า Apps นะคะ จิ้มหนึ่งที พอจิ้มแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะ search หานะคะตัวแอปที่เราต้องการใช้ แต่แอปตัวนี้นะคะเนี่ยมันน่าจะอยู่ใน trending อ่า นี่เป็นฟีเจอร์ที่เป็นเพิ่งเป็นแอปพลิเคชันที่มันเป็น plug-in เข้ามานะคะ เป็นตัวของ Subtitle ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอนะคะ พิมพ์บนช่อง Search ด้านบนนะคะ S U B อ่า Subtitle ขึ้นมาละอย่างนี้ จิ้มมันหนึ่งทีนะคะนี่ มันก็จะได้แอปนะคะ Subtitle ขึ้นมาเยอะเลยนะ แต่วันนี้ที่เราจะใช้กันก็คือตัวนี้ตัวสีเหลืองส้มนี่ ไม่ใช่สีเหลืองสีเหลืองแดงตัวนี้นะคะ ซี ซี อ่ะ จิ้มมันไปหนึ่งทีค่ะ ถ้าจิ้มไปหนึ่งทีแล้วหน้าตามันไม่ขึ้นมาเหมือนอ้อมนะคะ มันจะขึ้นให้เรากดเปิดหนึ่งทีนะ ให้เรากดคำว่า Open หนึ่งที หรือกดเปิดเพื่อใช้งานโปรแกรม มันจะถามหนแรกหนหนึ่งนะคะ เป็นบล็อก pop up เพิ่มขึ้นมาเนาะ หลังจากเรากดเสร็จเรียบร้อยนี่ มันจะขึ้น Subtitle ขึ้นมาแบบนี้เลย มันจะมีคำว่า create กับ history history ก็คือเราทำ subtitle อะไรไปบ้างนี่อ้อมทำไปสองวิดีโอ test ไว้เห็นไหมคะ เอาของเก่ากลับมาใช้ก็ได้เนาะ อ่ะ คราวนี้เราจะ create ใหม่นะคะ จิ้มไปที่คำว่า create เสร็จเรียบร้อยกดคำว่า start ได้เลยนะคะ นี่ พอกด start เสร็จเรียบร้อย มันก็จะบอกว่า อ่า ไฟล์ type ของเราก็คือไฟล์นี้นะคะ ที่เราเลือก อ่า คราวนี้เรามาเลือกเพจก่อนว่าไฟล์ที่เราต้องการให้แปล subtitle มันอยู่เพจไหนนะคะ ของอ้อมอยู่เพจที่ นี่ เพจที่ห้า ตัวนี้นะคะ นี่ กดคำว่า done ได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ พอเราเลือกได้แล้วว่าวิดีโอเราอยู่เพจไหนนะคะ หลังจากนั้นกดคำว่า export ค่ะ นี่มันก็จะทำการนะคะ แปลวิดีโอของเราให้ อ่านวิดีโอของเราให้โดยอัตโนมัตินั่นเอง รอมันสักครู่นะคะ ให้มันอ่านให้เรียบร้อยก่อน พอมันอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตไหมมันจะมีคำว่า sample text ตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้นะ นี่ ตรงจุดนี้ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้ก็คือสไตล์ของตัว text ที่เราต้องการใช้นั่นเองนะคะ เนี่ยเลือกได้เลย จะเอาแบบไหน นี่ สามารถเลือกรูปแบบของตัว text ที่จะมาใส่ได้ไหมคะ นี่ เป็นแบบเคลียร์ อ้อมเอาแบบคลาสสิกละกัน จะได้มีแถบสีดำด้านล่างแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเลือกไซส์ แนะนำว่าถ้าพูดยาวนะคะ หัวข้อแต่ละหัวข้อแบบยาวเหยียดเลย อ้อมแนะนำไซส์ small คำพูดที่มันยาวๆปุ๊บมันจะได้อยู่ในวิดีโอของเรานะคะ ไม่ ไม่ตกบรรทัดนะคะ ตัวเทคตัวนี้มันจะได้ไม่ตกบรรทัดเนาะ คราวนี้นะคะตัว position เราก็เลือกได้เลยนะคะ จะเอาอยู่บนอยู่กลางอยู่ล่างนะคะ ของตัวตัวบล็อกตัวนี้นั่นเองนะ พอได้เสร็จเรียบร้อยกดคำว่า generate ได้เลยค่ะ generate เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะขึ้นนี่ แบ่งเป็นจังหวะให้เราด้วยนะ นี่เห็นไหมคะนี่ สวัสดีค่ะอ่าจังหวะหนึ่งวันนี้อ้อมจะมาอัปเดตโปรแกรม Canva มีฟังก์ชันอัปเดต เห็นไหมมันยาวเห็นไหมคะเนี่ย ถ้ายาวปุ๊บอย่างนี้นะ เวลาเรามันใส่เป็นซับไตเติลนะคะ มันจะตกบรรทัดเนาะ มันจะมันมันจะยาวเต็มที่แล้วก็ตกบรรทัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเทคนิคของอ้อมก็คือลองตัดคำให้มันได้ความหมายเดิมแล้วก็ประโยคที่มันสั้นลงนะคะ นี่ เอาวันนี้ออกนะคะ อ้อมมาอัปเดตโปรแกรม Canva นะคะ อ้อมมาอัปเดต Can Canva อ้อมมาอัปเดต อ้อมมาอัปเดตฟังก์ชัน โปรแกรมทำเสียงที่เหมือนสำเนียงภาษาไทยที่สุด เอาประมาณนี้ อ้อมมาอัปเดตฟังก์ชัน ทำเสียงที่เหมือนสำเนียงภาษาไทยที่สุด อ่ะ เรียบร้อยนะคะ นั่นก็คือบอทน้อย voice บางคำนะคะ มันอ่านผิดเนาะ เราก็แก้ไขได้เลยนะคะ นี่ บอทน้อย voice อย่างนี้นะคะ เราสามารถแก้ไขข้อความได้ มันจะเรียงไล่เป็นบรรทัดบรรทัด ก็คือทีละประโยค ทีละประโยคมาให้เรานะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเวลาเราพูดในตัวของวิดีโอเนี่ย เราเคาะวรรคหรือเปล่า หมายถึงว่าพูดแล้วเว้นจังหวะหายใจหรือเปล่านะคะ ถ้าเราพูดยาวไปเลยเนี่ย มันก็จะเหมือนลายที่สองเนี่ย มันก็จะยาวมา เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องมาตัดเนาะ ตัด ตัด ถ้ามันยาวเกินไป เราต้องมาตัดให้มันแบบว่ากระชับขึ้นนั่นเองนะคะ พอได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเรากดคำว่า generate video with subtitle ได้เลยค่ะ โอเค พอมัน generate เรียบร้อยนะคะ เนี่ย เห็นไหม มันก็จะไล่ขึ้นมาอยู่บนสุดแบบนี้นะคะ คราวนี้นะคะ เราลองเอาวิดีโอตัวนี้มาฟังดูนะคะ ว่ามันขึ้นตัวของ subtitle ให้เราหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวอ้อมจะวางในหน้าต่อไปนะ จิ้มมันหนึ่งทีค่ะ เสร็จเรียบร้อย add to design ได้เลยค่ะ พอ add to design เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวอ้อมขยายดูนะคะ นี่ตรงนี้ ว่าตัวของเสียงนะคะ และ subtitle มันจะมาให้อ้อมหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามันแป๊บหนึ่งพอ successful upload นะคะ มาแล้ว โอเค เดี๋ยวกดดูกันนะคะว่ามาไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อมมาอัปเดตโปรแกรม Canva มีฟังก์ชันอัปเดตโปรแกรมทำเสียงที่เหมือนสำเนียงภาษาไทยที่สุดแล้ว นั่นคือ Botnoi Voice อ้อมจะมาสอนการทำเสียงใน Botnoi และนำเสียงมาใส่ในรูปของเราให้ เอ ไอ ทำออกมาให้ค่ะ ท่านไหนสนใจพิมพ์สนใจมาให้อ้อมทีค่ะ
เรียบร้อยนะคะ ได้ออกมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราใช้ตัวเล็กนะคะ พูดประโยคยาวๆ ก็ยังพอได้เนอะเนี่ย เราสามารถมารีวิวตรงนี้ได้นะคะ แบบนี้ แต่ข้อจำกัดของมันคือยังไม่สามารถทำแบบวิดีโอยาวๆทั้งอันได้ ถ้าวิดีโอยาวๆทั้งอันนะ อ้อมแนะนำว่าเซฟเป็นไฟล์วิดีโอออกมาก่อนแล้วนะคะ นำไปใส่ในตัวของ CapCut เพราะ CapCut มันจะฟรึดเดียวทำซับไตเติลของเราเนี่ยให้แบบว่าวิดีโอยาวแค่ไหนก็สามารถทำซับไตเติลได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลองเอาไปประยุกต์กันดู อันนี้เป็นแอปตัวหนึ่งที่ น่าเอามาใช้ในกรณีที่ใครทำเป็นคลิปวิดีโอคลิปสั้นๆนะคะ สามารถทำตัว Subtitle ตัวเนี้ยเข้ามาใส่ได้เลยนะ อ๋อไม่มีเพจสำรองนะคะ ดูเพจจริงได้ที่มียอด Follow หลักหมื่น เพราะฉะนั้นเวลาจะกด Follow ดูยอด Follower ก่อนนะคะ หลักหมื่นขึ้นค่ะ